สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามข่าวสารในวงการวอลเลย์บอลนะครับเดี๋ยววันนี้มาติดตามเข้าเรื่องกันเลยนะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าล่าสุดเนี่ยเหงียนนะครับหรือว่าเวียดนามไม่จบครับล่าสุดเนี่ยไปตามล้างตามผลาญตุรกีอีกนะครับเรื่องตรวจเพศเนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยครับว่าของตัวเองเนี่ยมีปัญหาไม่พอพยายามที่จะไปโยนขี้ให้กับทีมชาติอื่นๆพยายามที่จะให้ชาติอื่นๆเนี่ยผิดเหมือนตัวเองแล้วก็สร้างข้อกล่าวหาขึ้นมาแบบนี้ต้องบอกเลยครับว่าน่าเกลียดสุดๆแหละครับและที่สำคัญนะครับตู้เย็นเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวก็จะกลับมาเล่นอีกเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะมีบทสรุปอย่างไรตรงนี้นะครับรวมไปถึงครับข่าวดีของประเทศไทยนะครับต้องบอกว่าช็อกเลยนะ800 ล้านกว่าคนนี่เป็นตัวเลขที่เขาบอกว่ากีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยนะครับมีความนิยมชมชอบมากที่สุดรองจากฟุตบอลล่ะครับในโลกของเราโอ้โห คือต้องบอกว่าเห็นตัวเลขแบบนี้แล้วค่อนข้างดีใจแล้วก็ช็อกเหมือนกันนะมันเยอะมากมันเยอะมากจริงๆนะครับแต่ก็ต้องปรบมือนะครับว่าการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยจัดในบ้านเรานี่โคตรมันจริงๆนะครับตั้งแต่ดูวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกมาในปีนี้ผมว่าเป็นอีกหนึ่งปีแล้วกันนะที่บ้านเราทำได้ดีแล้วทั่วโลกยอมรับอย่าบอกว่าคนไทยคิดไปเองเพราะว่าทั่วโลกมันตีข่าวว่า happy กันทั้งโลกอ่ะมาจัดที่บ้านเราตัวเลขทุกอย่างพุ่งขึ้นหมดเลยผมได้เคยนำเสนอไปแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันก่อนเลยดีกว่านะครับคือหลังจากที่บ้านเราเนี่ยได้มีการจัดวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกนะครับต้องบอกว่าโอ้โหสุดยอดมากๆโดยเฉพาะนะครับมาสคอตนี่โอ้โหหลายคนชื่นชมเป็นเสียงเดียวกันนะครับต้องบอกว่าเดี๋ยวให้ดูเนี่ยโอ้โหเต้นเป็นไงครับตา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 บคือทำแบบสุดสุดสุดเลยอะนะครับแล้วมัน enjoy มากครับคือนักกีฬาวอลเลย์บอลทุกชาติเนี่ยสารพัดชาติเนี่ยนะครับคือต้องบอกว่าเขาชอบคือทั้งคนดูทั้งนักกีฬาทั้งถ่ายทอดสดคือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันโอเคมากๆเลยนะครับแล้วดูสิครับนี่เป็นไงฮะโอ้โหแล้วก็มีแบบมีเล่นบทตีบทแตกอีกต่างหากโอ้โหตีบทแตกดูคานเข่ามีคานเข่าโอ้โหต้องยอมรับจริงๆนะครับว่ามันเป็นสีสันที่บ้านเราชอบแล้วก็ต่างชาติก็พูดถึงอย่างมากนะครับแล้วนักกีฬาแต่ละชาติเนี่ยเขาก็อันนี้มันเป็นการสร้างมูลค่านะทุกคนมันคือซอฟต์พาวเวอร์มันคือการสร้างมูลค่านอกเหนือจากมันมีตัวมาสคอตนอกเหนือมันมีเอกลักษณ์แล้วเนี่ยถ้ามันสามารถที่จะทำแบบนี้ได้สร้าง character ได้เนี่ยมันคือจุดขายครับแล้วจุดขายตรงนี้เนี่ยมันสามารถที่จะไปต่อยอดไม่ว่าจะเป็นตัวเลขนะครับในเรื่องของสื่อออนไลน์มูลค่าทางการตลาดสินค้าขายได้โอ้โหพูดแล้วขนลุกทุกคนฮะคืออันนี้แหละมันเป็นกุญแจสำคัญในการที่ทำให้บ้านเราโดดเด่นกว่าที่อื่นซึ่งแน่นอนล่ะครับพอมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย volleyball world ครับเขาก็ได้แต่งตั้งฮูโก้วาเลนซี่เนี่ยนะครับเข้ามาเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารโดยมีผลตั้งแต่ช่วงสิงหาคมแล้ว นะครับที่ผ่านมาเนี่ยแล้วคุณฮูโก้วาเลนซี่คนนี้แหละเขาแบบเปิดวิสัยทัศน์แบบให้โลกตะลึงช็อกโลกกันไปเลยนะครับเกี่ยวกับทิศทางของวอลเลย์บอลโลกเนี่ยที่จะทำยังไงให้มันยิ่งใหญ่ให้มันแบบมหึมาได้มากกว่านี้แล้วก็ต้องบอกนะครับเขาบอกกับสื่อไทยเลยนะว่าตอนที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพเนี่ยนะครับในการจัดการแข่งขันชิงแชมป์โลกครั้งนี้เนี่ยมันมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นชื่นชมประเทศไทยนี่คือการเป็นเจ้าภาพนะครับที่ถูกกล่าวขานและถูกขนานนามว่าสุดยอดอีกครั้งหนึ่งอ่ะคือ CEO คนใหม่มีวิสัยทัศน์ขนาดนี้ก็เฮรอครับคืองานอะไรก็มาบ้านเราหมดอ่ะ อันนี้ยอดเยี่ยมจริงๆนะแล้วเขาก็ยังบอกว่ายินดีมากนะครับที่ได้มีโอกาสเนี่ยที่เข้ามาบริหารนะครับแล้วเขาเปิดเผยตัวเลขเลยว่าวอลเลย์บอลโลกเนี่ยนะครับหรือว่าทั่วโลกเลยมีแฟนกีฬาที่ชื่นชอบกีฬาชนิดนี้มากที่สุดรองจากฟุตบอล800ล้านคนมากเป็นอันดับ2อ่ะที่ผ่านมาเนี่ยใช้เวลากับวงการกีฬาโลกมานานแล้วเขาทำงานกีฬาโลกมาไงคนที่มันผ่านโปรเจกต์ยักษ์ๆมาเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันมองด้วยหางตามันก็รู้แล้วว่ามันจะหาเงินยังไงนะครับ แล้วก็เนี่ยมันเห็นบ้านเรามันรู้เลยว่ามันจะทำยังไงเขามาจัดบ้านเรายอดวิวดีทุกอย่างดีสปอนเซอร์เขาไปขายต่างประเทศเขาได้นะตรงนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ขายบ้านเราอย่างเดียวเขาไปขายทั่วโลกนี่แหละสิ่งสำคัญเขาต้องการภาพลักษณ์ที่ดีถ้าไปจัดประเทศ1 2 3 4เนี่ยแล้วมันไม่มีคนดูอ่ะเขาจะขายได้ไหมถามจริงๆแต่พอมาบ้านเราตัวเลขดีมันไม่แปลกหรอกครับนะฮะที่เวลาตัวเลขทุกอย่างมันออกมาดีและเขาอยากจะมาอีกนะครับนี่แหละแต่บ้านเราต้องทันเกมเขานะ ถ้าเรามาจัดปุ๊บเราจะต้องมีตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นตรงนั้นไม่ใช่ว่าปล่อยให้เขามาจัดนะอันนี้อยู่ที่ผู้บริหารของเรานะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกกันแหละครับ CEO ของ Volleyball World เนี่ยได้กล่าวถึง 4 จังหวัดที่เราเป็นเจ้าภาพบอกว่าทรงพลังเขาว่างั้นทรงพลัง โอ้โห powerful เขาใช้อย่างนี้ powerful โอ้โหขอบคุณรัฐบาลไทยสมาคมวอลเลย์บอลไทยให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีแล้วเขาบอกว่า VNL อย่างที่หลายคนทราบแล้วครับ VNL มาแน่เฮ้ยขนลุกขนลุกนะฮะแต่ว่าเราไม่เอาแล้วนะหนีตายเนี่ยVNL เนี่ยยังไงมาแน่ๆความยากในการบริหารวอลเลย์เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องการบริหารแฟนคลับมากกว่าให้ได้รับความสนุกตื่นเต้นอันเนี้ยมันเหมือนกีฬาทุกชนิดทั่วโลกอะครับคืออย่างบาสเกตบอลแฟนบาสเกตบอลรอบสนามเนี่ยเขาก็ต้องมีกิจกรรมพิเศษแบบ kiss cam hug cam หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ห้ามเอากิ๊กไปอย่างนั้นนะสับสนแน่นอนนะครับอ่ะเนี่ยก็จะประมาณนี้นะก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวที่น่ายินดีอีกหนึ่งข่าวไปต่อครับที่เรื่องใหญ่ครับดราม่าครับด่าตุรกีครับไปด่าเขาทำไมครับไปแซะเขาทำไมครับเนี่ยวงการวอลเลย์บอลเวียดนามนะครับหรือว่าสื่อของเหงียนเนี่ยตีข่าวนะครับบอกว่าเฮ้ยลองไปดูดิวากัสกลายเป็นผู้เล่นที่ทรงพลังที่สุดไปแล้วตอนนี้นะครับ มือไม้หนักมือแรงตบหนักตบแรงวากัสตรวจเพศหรือเปล่าคืออารมณ์ประมาณว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าถ้าดูจากลักษณะนิสัยวิธีการที่พูดออกมาแล้วของสื่อเวียดนามแล้วก็รวมไปถึงคนที่เข้ามาคอมเมนต์เนี่ยคือมันมีเป้าหมายเดียวอะครับคือมันผิดแล้วมันก็จะด่าคนอื่นให้ผิดไปด้วยอันนี้คือสิ่งที่ผมว่ามันไม่น่ารักเลยคือแบบตัวเองผิดตัวเองก็ไปทำให้มันถูกมันก็จบแล้วนะครับไม่ต้องไปว่าคนอื่นเขานะครับและตอนนี้เหมือนกับว่าจะไปด่าตุรกีโอ้โหทำไมมันตุรกีมันไม่ใช่ประเทศเดียวที่โดนเวียดนามมาลุมถึงอย่างเงี้ยนะฮะมันก็มีทีมอื่นนู่นทีมนั้นทีมนี้ทีมนั้นไทยยังโดนเลยนะครับมันก็โดนกันทุกทีมคือแบบตัวเองผิดทำไมไม่ทำให้ตัวเองดีแล้วไปว่าคนอื่นเนี่ยเขาก็หามุมมาจนได้บอกว่าเนี่ยไอ้กล้องตรวจจับความเร็วตอนนั้นนะที่สเปนมาจับตู้เย็นน่ะทำให้ตู้เย็นไม่กล้าตบเลยใช่ไหมตอนนี้กลายเป็นว่าเฮ้ยเอาเครื่องจับความเร็วมาจับสถิติของวากาสนะครับบอกว่าตบแรงนะครับ 108.3 อย่างเงี้ยฮะ101ตบแรงมากใน100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยความเร็วสูงที่สุดเป็นสถิตินะครับและข่าวนี้พอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บโอ้โห มากันยกใหญ่เลยคือจั่วให้แล้วมีคนตามไง คอมเมนต์ด่ายับทำไมไม่เช็ค เหมือนตู้เย็นล่ะโกงนี่ว่าไปเทสเลยนะ แล้วทำไมทางตู้เย็นเนี่ยถึงต้องโดนคนเดียวทดสอบเพศทีมตุรกีบ้างสิคนไทยกลัวนี่ว่าโอ้โหมายับมายับคือมันไม่ใช่เรื่องอะไรแบบนี้นะครับคือต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของความ มองไม่รู้จริงๆเหรอนะฮะมองไม่รู้จริงๆเหรอนะครับทำไมไม่มีคนพูดอะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ ทุกคนยอมรับหมดหรือบางคอมเมนต์ก็บอกว่าพาไปตรวจเดี๋ยวนี้คนนี้มันดูแมนกว่าตู้เย็นอีกนะ มันเจอญี่ปุ่นเจออะไรมาแล้วพวกนี้มันดูแมนกว่ามันเป็นผู้ชายโอ้โหนี่มันผู้ชายด่าเป็นผู้ชายเลยอะบอกไปฟ้องเขาไปด่าเขาเอาไปตรวจทันทีนี่ไม่ใช่ผู้หญิงแน่นอนโอ้โหเป็นคำพูดที่ว่าไม่สนใจอะไรเลยเอาตัวเองเป็นหลักสุดๆนะครับอ่ะเนี่ยแหละมันก็ประมาณนี้นะทางเวียดนามเขาก็ลงข่าวบอกว่าตัวเองถูกกลั่นแกล้งแล้วก็ทีมอื่นไม่เคยตรวจแต่ตัวฉันเท่านั้นนั่นเองนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะอัปเดตให้นิดนึงนะครับตอนนี้เวียดนามก็ยกย่องทานที่ทานทุยนะเป็นหัวหน้าทีมเดินทางไปแข่งขันที่ ญี่ปุ่นนะครับคือเขาก็ไปเล่นอาชีพแหละไม่ใช่หัวหน้าทีมอะไรนะครับก็คือบอกว่าเนี่ยกัปตันสุดยอดนะ แล้วก็ไปเล่นกับกุนมะกรีนวิงนะครับในการแข่งขันที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกนะครับเอาจริงเธอเคยไปแล้วนะแต่ว่าทีมนี้ครั้งแรกก่อนหน้านี้เคยไปเล่นอาร์บีนะครับในช่วงปี 2020 นะครับ FU Blue Cat Blue Cat ตั้งแต่ปี 2021 ถึง 24 แล้วก็ต้องบอกว่าคราวนี้ก็น่าจะทำผลงานได้ดีนะ แล้วก็ยังเคยไปคูเซนบูรูนะครับในตุรกีนะครับเนี่ยเห็นไหมไปเล่นตุรกีแล้วยังไปด่าทีมตุรกีเขาอีกก็ถือว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์นะครับของทีมชาติเวียดนามแล้วกันนะ แต่ว่าฟอร์มไม่ดีครับในการแข่งขันจะฟอร์มดีได้ไงมันไม่มีใครช่วยเลย ตู้เย็นก็ไม่ได้เล่นแล้วไม่มีใครช่วยแล้วนะครับ แล้วเวียดนามก็บอกว่าอันเนี้ยที่มาตีข่าวทำข่าวเนี่ยบอกว่าเขาส่งตัวเนี่ยไปเล่นต่างประเทศ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่สุดท้ายจะต้องกลับมาเอาแชมป์ซีเกม จะพามาแข่งซีเกม จะพามาถล่มทีมชาติไทย ถ้าทำได้รีบมาเลยนะ ยินดีต้อนรับเอาตู้เย็นมาด้วยถ้ากล้าตรวจนะครับ ประมาณนั้นอันนี้คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้นะครับ โดยการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ